อันนี้กุ้งดิบ อันนี้กุ้งสุก ทักทายวันเสาร์กับคิวสายสอ สายสอ คิ้วสายสอคืออะไร ถ้าสิแปลแบบ สายสอแบบ สิแปลอะไรอีกแบบหนึ่งคือ คิ้วสายสอ คิ้วสายสวยตามใจฉันเนาะ ตำมั่วตำซั่วตำตามใจฉันจ้าพี่น้อง มีเทั้งอัน กุ้งสุกกุ้งดิบเด้อค่ะ ไป พวน บ่ทันแล้วเด้บ่ทันแล้วเด้บ่ทันได้สวัสดีกันเด้ ป่าวงพอดจ้ะ พวนแมงวันก็มา มักหลายเมนูใดที่มีปลาแดก จ้ะ อิช เอา เอา <laughs> สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายวันเสาร์กับเจยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลทักทายวันเสาร์ค่ะ กินตำซั่วตำมั่วตำปลาเป็นหมู่กันนะคะ จะจ้านนิดหน่อย กุ้งดิบก็มีกุ้งสุกก็มา ก่อนกิน ถั่งเช่า1แคปซูลค่ะเพื่อสุขภาพและผิวพรรณที่ดีจากภายในสู่ภายนอกนะคะ30แคปซูล790 บาท ตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อ1แถม1นะคะ เบิ่งส่งสีล่น อันนี้ห้องออกจ้ะ พวน อันนี้กุ้งดิบ อันนี้กุ้งสุก ทักทายกับคิ้ว ทักทายวันเสาร์กับคิ้วสายสอ สายสอ คิ้วสายสอคืออะไร <laughs> ใช้สวย <laughs> สวยนี่ก็แม่นเด้สวยแบบไผแบบมันเนาะ สายสุดจ้ะ สายสุดจุดปุ๊ด รุ่นสอเขียนคิ้วเบิดก็ได้เขียนในซ้ำนี่ สายสุด สายสะพานก็ว่ากันไปสะพานพระราม8พระรามเก้าก็ว่ากันไป ถ้าสิแปลแบบ สายสอแบบ สิแปลได้อีกแบบหนึ่งคือ คิ้วสายสอคิ้วสายสวยตามใจฉันเนาะ แซ่บ ผักหนอกหรือใบบัวบกค่ะ เลิศ มื้อวานบ่มันกินมาทักทายกันขึ้นฮอดเด้อจ้า ขึ้นฮอดขึ้นฮอด โอ้ยเผ็ด กุ้งดิบกุ้งดิบ กุ้งดิบ หอยแมงภู่สุก เริ่มเอามือหยุมแล้วได้บานเริ่มเอามือหยุมแล้วได้บานเนี่ย ค่ะ แซ่บแห้ง แซ่บหลาย เทิงปลาวงเทิงกุ้ง เทิงผักหนอก โอ้เผ็ดเอา มือใส่อันนี้ พริกแห้ง7 เม็ด พริกสด3ปานนั้นก็ยังเผ็ดอ๋อ จ้ะ เจ้าก็แซ่บบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บแม่พี่น้อง ผักกะแยง โอ้หอม หอม ผักกะแยงนี่เจ๋มาก บางคนว่าอัน กินผักขะแยงกินผักขะแยง เหมือนน้ำยาอาบน้ำแมวว่าซั่นโอ้ยตกกระสร้างจินตนาการเนาะ <laughs> จ้ะผู้มักก็มักผู้บ่มักก็บ่มักอะค่ะพี่น้องเออโอเคตัวท้ายค่ะ เอา ตัวท้าย นี่แหละกุ้งสุก จ้ะ ฮักฮักเลิฟเลิฟขึ้นฮอดคู่มือได้จ้ะเด้อ อ๋อ ฝากกดติดตามช่อง TikTok ใช่เพิ่งไปอัปโหลด TikTok มาค่ะ แอดบ่ แอด JOEILANLA ค่ะ